อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังของเราชวนทุกคนปลูกป่า วันนี้จะมาให้ดูใบไอ้นี้ กระพี้เขาควายกระพี้จันแล้วก็ชิงชันมันจะคล้ายๆกันพี่น้องสามชนิดเนี้ย นี่พี่น้องต้นกระพี้จัน ฮะ กระพี้จันก็จะ นี่เลยใบออกแหลมๆหน่อยพี่น้องใบมันจะค่อนข้างแหลมๆถ้ากระพี้เขาควายกับชิงชันเนี่ยใบจะไม่ค่อยแหลมนะ ความใหญ่ของใบนี่บางทีมันก็ใหญ่บางทีมันก็เล็กพี่น้องอยู่ที่ดินสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ อยู่ที่อาหาร นี่ กระพี้จันก็ลักษณะนี้เลยเป็นก้านนี่เลย นี่กระพี้จัน เนื้อไม้สู้กระพี้เขาควายก็ชิงชันไม่ได้นะแต่จะดอกสวยมาก กระพี้จันเนี่ยดอกสวย นี่ลำต้นแถวพื้นเพบ้านผมก็จะมีต้น กระพี้จันเยอะเนี่ย พี่ผมก็ค่ายไปเมื่อห้าปีหกปีที่แล้ว น่าจะเกินห้าปีแล้วค่ายต้นกระพี้จันไป ต้นใหญ่นะ ใหญ่ประมาณเกินหนึ่งโอบพี่น้องสองคนโอบแล้ว ค่ายไปหมื่นห้าเข้ามาขุดพร้อมเลยรอรับตังค์เดียวหมื่นห้า มันมันอยู่กลางนาอยู่ที่นาเขาก็เลย อ่ะจัดการเลยแต่ถ้าอยู่ถึงตอนนี้นะพี่น้องโอ้โหต้นมันใหญ่มาก โคนนี้มันเห็ดเลย นกเยอะมากๆพี่น้องต้นใหญ่ ค่ายไปหมื่นห้า ใช้เงินเดือนเดียวหมดหมื่นห้าพี่น้อง เงินนะแป๊บเดียวหมดถ้าเป็นเงินนะ ถ้าเป็นของมีค่าที่มีประโยชน์ต่อเราเนี่ยเออ ยาวๆเลยอย่างต้นไม้เนี่ยพี่น้องมันให้อากาศให้กิ่งไม้ ให้อ่า ระบบนิเวศของ ที่นั้นๆนะ คือมันไม่ได้เป็นเงินก็จริง แต่ว่ามันจะยืนยาวไปเรื่อยไง แต่ถ้าเราขุดค่ายไปเนี้ยจบเลยพี่น้อง ขุดค่ายไปแล้วได้เป็นเงินมาเนี่ยถ้าเราไปใช้กินใช้จ่ายเฉยๆ เอาไปใช้กินใช้ ดำรงชีพเนี่ย เราปล่อยต้นไม้ไว้ดีกว่าพี่น้องอดอดอยากเอามันเป็นไร คนเรากินดีมากเกินไปก็โรคเยอะพี่น้องกินมากเกินไปนะ อดอดบ้าง <laughs> ให้เชื้อโรคมันค้ากันเองพี่น้อง ให้เชื้อรามันค้ากันเอง นี่พ่อก็จะพาเดินอ่าแบบเดิมๆแหละพี่น้อง ผ่านต้นประดู่สามปี ประดู่สามปีบางต้นก็ใหญ่พี่น้องนี่ ต้นนี้ใหญ่มากเลยคู่ก็มาค้าโมง ใหญ่กับเข้าสุด เนี่ยต้นเนี่ย ทั้งๆที่มันโดนมาค้าโมงแย่งอาหารนะ แต่มาเข้าโมงก็ไม่ใหญ่นะ อายุเท่ากัน ดูดิพี่น้อง ประดู่ต้นนี้ก็จะโตโตมากกว่าเข้าเลยดู ต้นนู้นก็จะรองลงมาต้นเดียวนะต้นนี้ต้นเดียวนะ แต่ก็จะความใหญ่จะไม่เท่าต้นคู่กับมะขามโมงเลย พี่น้อง บางทีเราคิดว่ามันแย่งอาหารกันมันก็ไม่ได้แย่งอาหารกันนะ ถ้ามันแย่งอาหารกันประดูต้นคู่กับมะขามโมงต้องไม่ใหญ่ ต้องเล็กกว่าต้นอื่นนี่ นี่ต้นเดียวก็ยังเล็กกว่าเลย นี่พี่น้องนี่ต้นเดียวนะ <laughs> เล็กกว่าต้นที่คู่กับมะขามโมงอีก นี่ก็สะเดาสะเดานี้ไม้เร็วใช้ได้เร็วก้อนเลยมันโตเร็วไง พุนะพี่น้องสะเดาก็เป็นไม้ที่ผุได้ ไม้เนื้ออ่อน อยู่ในขั้นไม้เนื้ออ่อน ประเภทเดียวกับซักแต่ซักนี่ไม่ผุพี่น้อง กันน้ำกันมอดได้ซัก แต่สะเดานี้ เอ๊ะไม่แน่ใจ ว่ากันปวกได้เปล่าแต่เขาใช้ภายในสะเดาอะ ใช้ภายนอกไม่ได้ ไม่มีใครนิยมใช้ มันเจอน้ำเจอแดดเลย อันนี้ก็อายุแปดปีพี่น้อง เข้าปีที่เก้าปีนี้แหละ เข้าปีที่เก้าสะเดาต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดมือให้ดูพี่น้องดูดิ ดูมือผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นนึงอายุ แก่กว่ามันสองปี อันนี้เก้าเข้าปีที่เก้าปีนี้ ส่วนต้นนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดพี่น้องดูแต่ต้นไม่สูงเท่านะความสูงไม่เท่านะ ตัดยอดไปไงนึกว่าตายซะแล้วชะงักไปปี นี่สิบสองปีพี่น้อง เฮ้ยสิบเอ็ดปีเข้าปีที่สิบเอ็ดปีนี้ โอ้ใหญ่เลยเนี่ย ทำตัวไม้ได้ โอ้โห สี่สิบเซน แต่จะรวมรวมรวมกับพีไง นี่ดูดิ มันเป็นต้นแรกเลยที่อยู่ตรงเนี้ย ผมมาเริ่มทำบ้านดิน ก็เห็นต้นเนี้ยกำลังไม่โต กำลังอ่าเป็นทรงตรงดีไงก็เลยปล่อยไว้ วันเวลาผ่านไป มันก็โต เป็นล้มให้จอดรถให้หลบแดดได้แหละ มีนกมีอะไรมีเมล็ดออกมาแหละ เมล็ดสะเดานี้ก็ขายได้นะพี่น้องเข้าไปทำยามักยาอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยแล้วก็มาถึงต้นชิงชัน พี่น้อง นี่ ระหว่างชิงชันกับ กับผีจันพี่น้องดูดิ ชิงชันก็จะใบมน พี่น้องดู ปลายใบจะมนกว่านะ จะไม่แล่ม จะไม่แล่มเท่ากับผีจันนะ แต่ว่ากระพีจันนี่ดูนี่กระพีจันพี่น้องนี่ จะแล่มแล้วก็ การ อุ๊ย พี่น้องนี่กระพีจันเนี่ย ส่วนนี้ชิงชัน ลำต้นชิงชันก็จะ ลักษณะคล้ายๆพวก ต้นเด็กๆก็จะคล้ายๆพวก อ่ายางนาเลย คล้ายๆยางนาเหมือนกัน นี่คือชิงชัน เดี๋ยวพาไปดูกระพี้เขาควาย นี่ชิงชัน ใบก็จะมน ชิงชัน แล้วก็ กระพี้จันนี่ นี่ชิงชันสามปีพี่น้อง ผมมาแต่งกิ่งก็ดูดิมีก้อตัวเป็นแก่นขึ้นมาแล้วนั่นนี่ สามปีก็เริ่มมีแก่นเลยพี่น้อง เฮ้ย หรือสี่ปีสี่ปีแล้ว สามสี่ปี ก็โตช้าชิงชันเนี่ย พี่น้องเป็นแถวไป แต่กระปุกแซมไว้ ลายๆทั่วๆไล่ สลับประดู พยุง เขาปีที่สี่ชิงชันเนี่ยพี่น้อง แถวเนี่ย ผมมาเติมไว้ทีหลัง ตูนเข้าปีที่ห้าพวกต้นสูงๆต้นสักพวกนู้นพวกพยุงต้นสักอะไร เข้าปีที่ห้า ส่วนพวกประดูเนี่ย ประดูตรงนี้แล้วก็นี่ต้นนึงเนี่ย ต้นนี้สูงหน่อย ก็ปลูกพร้อมกัน กับชิงชันเนี่ย เข้าปีที่สี่ปีนี้พี่น้อง ไปกับพี่เขาควายอยู่ข้างหน้านั้น นี่ กับพี่เขาควายใบก็จะมันเงาพี่น้องดูดิ แล้วก็มนกลมคล้ายๆชิงชันเหมือนกัน แต่ว่าใบมันจะมันเงาแข็ง นี่ กับพี่เขาควาย อันนี้กระพีจัน พี่น้อง นี่กระพีจัน นี่ ที่มือผม ส่วนนี้ชิงชัน นี่ ที่มือผม อันนี้ชิงชัน ชิงชันก็ไม่ใช่ใบใบไม่แข็งนะพี่น้องนี่ดูดิ นี่ชิงชันกับกระพี้เขาควาย ใบไม่แข็งเลยก็ไม่เงาชิงชัน กระพี้เขาควายใบจะแข็งเงา กระพี้จันก็นี่ ใบก็จะออก แหลมๆไม่เงา กระพี้จันมองดีๆก็มีเส้นสายคล้ายๆใบมะกอกเหมือนกันมะกอกที่ว่า กินลูกตำส้มตำ แต่มันใบเล็กไง แล้วก็ซี่คนละแบบแต่ลายคล้ายๆนี่กระพี้จัน เปรียบเทียบไปดูพี่น้อง ก็นี่กระพี้เขาควายกับชิงชันนี่คือเป็นไม้ ไม้ใช้ ไม้แก่นพี่น้องไม้ดีเลยแหละคุณภาพ ชั้นเอกเลย พอๆกับพวกพยุงเลย ชิงชันกับ กระพี้เขาควายเนี่ย ชิงชันก็เขาจะเรียก เกล็ดแดงพี่น้อง กระพี้เขาควายเขาเรียกเกล็ดดำ เออถ้าพี่ถูกไงพี่น้องก็ช่วยแย้งด้วยนะ กระพี้เขาควายใช้เวลาปีที่ห้าเนี่ยพี่น้องติดดอกแล้ว ติดดอกแล้วแต่ว่าอ่าไม่รู้จะติดฝัก ติดเมล็ดให้เราได้เก็บหรือเปล่าพี่น้อง ก็ต้องรอลุ้นต่อไปมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นว่ามันติดฝักเลย แต่ดอกมันก็เพิ่งจะเริ่มติดปีแรกพี่น้อง ปีแรกก็บางทีก็ เมล็ดฝ่อมั่งไม่ดกมั่งอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติของท้องแรก ผมคิดว่างั้นนะ ก็พยายามเอากล้วยมาปลูกพี่น้อง กล้วยก็ถ้าใครส่วนใหญ่ก็เข้าปลูกรวมกับป่าพี่น้องคนปลูกป่า ผมก็เช่นกัน <laughs> ปลูกกล้วยแล้วก็แอบแซมปลูกต้นไม้ไป ตอนก่อนนะ ปลูกต้นไม้ในดงกล้วย แม่มาเห็นแม่ก็บ่น <laughs> แต่ตอนนี้เปิดโอกาสให้ผมเต็มที่แล้ว ให้มีปัญญาทำอย่างเดียว นี่ กล้วยพี่น้อง กล้วยนี่ก็จะได้ราคาที่ดีอ่ะ ช่วงฤดูฝนพี่น้อง พระฤดูร้อนเข้าฤดูฝนเนี่ยลมจะแรงแล้วกล้วยจะหัก ยังไม่ทันแก่ก็หักแหละเพราะต้นมันไม่แข็งแรงไงนี่ อันเนี้ยผมเพิ่งตัดหัวปีไปพี่น้องได้สองสามวัน ก็รออีกสามเดือน เราก็นับไปดินี่ก็จะสิ้นเดือน มีนา เมษา พฤษภา มิถุนาอ่า กำลังแพงพอดีพี่น้อง มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยปลายมิถุนากรกฎาสิงหา กล้วยแพง ทุกปีเกือบทุกปี เพราะว่ามันล้มหมดเนี่ยอย่างต้นเนี่ยมันมีลูกมีอะไรเนี่ย ถ้าวิถ้าถ้าลมมานะมันก็อาจจะล้มได้เลยเนี่ย ต้นมันเล็กไง ผมก็ พยายามมาแต่งให้มัน ไม่มีการแย่งอาหารกันมากเลย ให้เลือกไปสองต้น นะ อันนี้ก็จะ ได้ราคาไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าเริ่มแก่แล้วพี่น้อง ที่มันจะได้แพงก็นั่นแหละช่วงศาสตร์จีน ช่วงกรกฎาคมสิงหา ปลายมิถุนาอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ต้นเล็กๆ <laughs> ต้นเล็กๆก็ยังได้ตอนเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีลมแรงไงไม่มีมรสุมไม่มีพายุ ถ้าช่วงฤดูฝนแรกอะ พายุก็จะมา เอ้ยลมมันก็จะแรงไงต้น กล้วยก็ที่ต้นไม่แข็งแรงก็ล้มหมด พี่น้อง ราคาก็ต้องแพงเพราะว่าขาดตลาด นี่พี่น้อง ก็เพิ่ม อีกช่องทางนึง รวมกับป่า ก็นี่ กะเพรา ก้านแดงกะเพราชุนก้านแดงพี่น้อง ถ้าเกิดไม่อยากให้มัน อ่านั้นนะเราต้องเด็ดดอกนะถ้าจะเอาใบใช้อะถ้าจะใช้ใบอะต้องคอยเด็ดดอกมาให้ดอกมัน มันออก ถ้าดอกออกก็ต้องเด็ดดอกแล้วก็เอาขี้มูขี้วัวขี้ไก่มาโรยห่างๆหน่อย มาโรยๆ อ่า ห่างๆหน่อยนะพี่น้องถ้าโรยเยอะโรยอะไรมันก็จะ ไอ้นี่ ใบไม้เรื่อง โรยห่างๆเพราะว่ายังไม่ได้หมักไงขี้มูขี้วัวแห้ง อย่างต้นเนี่ยก็โรยนี่เลยโรยห่างๆมานี่เลยนี่ที่มือพวกนี้เลย นี่โรย โรยเสร็จแล้ว วันเวลาผ่านไปก็มาพรวนดิน รดน้ำ ทีนี้ก็จะได้ใบที่ใหญ่แหละพี่น้องได้ใบงามใบอะไรเพราะว่าได้ขี้มูขี้วัวไปอินทรีย์วัตถุ ย่อยอินทรีย์วัตถุ เป็นอาหารของต้นไม้ พวกก็กำลังจะนี่เก็บเมล็ดพันธุ์ ตามที่ อาอาจารย์โจรจันได หัวหน้าเผ่าพึ่งตนเองได้ อ่าให้เราช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์พื้นถิ่น เพราะว่าต่อไปการแข่งขันเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ย เขาเขาจะยึดครองเมล็ดพันธุ์ไงบริษัทนู้นบริษัทนี้ เราก็จะมีพันธุ์พื้นถิ่นของเราเรื่อยอยู่ อนุรักษ์ไว้พี่น้องเพราะว่าของรุ่นปู่ย่าตายายนี่มีประโยชน์ทั้งนั้น เขาคัดสรรมาเพื่อเป็นเพื่อประโยชน์ไง ไม่ได้คัดสรรมาเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินเอาเงินเป็นธุรกิจ เป้าหมายคนละอย่างสมัยนี้ จะทำ ผลิตภัณฑ์ออกมาสักอย่างหนึ่งจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ้อยมันหรือว่า ข้าวหรือว่าทำอะไรต่างๆนานา เกวียนเลยจะจะนึกถึง รายได้ก่อนพี่น้องธุรกิจก่อน ไม่ได้นึกถึงอ่าว่ามันจะไปใช้ประโยชน์ช่วยเหลือ มวลมนุษย์ได้ให้สบายได้ เข้าเป้าหมายหลักไม่ใช่อย่างนั้นเป้าหมายหลักคือ กินได้กำไร ฮะได้เงิน จะได้เงินเท่านู้นเท่านี้ จะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ระยะยาวอะไรก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยคำนึง ผิดกันพี่น้องผิดกับภูมิปัญญา สมัยก่อนเข้านึกถึงธรรมชาติเข้านึกถึง สัตว์ต่างๆนานาเนี่ย ว่าจะอยู่ได้ไหมอะไรยังไง มีเมตตาก็กันพี่น้อง ความยั่งยืนก็นี่แหละ ปลูกป่า ไม่ต้องกลัวว่าปลูกป่าแล้วจะเอาอะไรกินจะไม่มีกินนะพี่น้อง ทำอ้อยทำมันทำข้าวทำอะไรนะพืชเชิงเดียวนะ ก็ไม่มีกินเหมือนกันพี่น้องก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเหมือนกัน <laughs> เห็นเป็นหนี้กันเยอะเลย ชาวเกษตรกร เป็นหนี้กันทุกคนผมก็เป็นพี่น้อง แต่ว่าไม่เยอะ ถ้าเทียบกับ พื้นที่ที่ผม มีอยู่ แต่ว่าผมจะไม่ทำแล้วทีนี้นี่ผมไม่มีทางเพิ่มแน่นอน เดี๋ยวก็จะปลดหนี้อย่างเดียว มี ค่อยๆปลดหนี้ไปอย่างเดียว ต้นไม้เริ่มโตเริ่มกวาดใบไม้ได้เริ่มมีช่องทางมีกิ่งไม้มี ต้นไม้ที่พอจะเป็นล้มเงาได้ก็ขุดหลอมได้ก็เป็นรายได้ทั้งนั้นพี่น้อง ผมคิดว่าไม่ยากเลย ปลูกป่าแล้วจะเอาอะไรกิน แล้วยิ่งโลกออนไลน์สมัยนี้ด้วยนะพี่น้องการค้าขายเขาถึง ของดี ต้องมีคนชอบสิถ้าของดีของปลอดภัย อยู่กับป่าพี่น้องของที่มันอยู่กับป่าจะได้ราคาดีเลยของธรรมชาติไง อย่างเห็ดนี่ พวกเห็ด ต่างๆนานาเยอะเลยเห็ดอะหลายชนิดมาก แมลง แล้วก็ อ่าผักที่รวมกับ ป่า ผมก็ว่าจะเอามะเขือคืนมาปลูก เพราะว่ามันเป็นของ พื้นที่เลย ต้องมีมะเขือ อ่าที่มะเขือมันงอกได้เพราะคนไปกินข้าวไปอะไรตรงนั้นไง แล้วก็จะมีมะเขืองอกได้ในตามในป่านะ <laughs> บางทีก็นก หรืออะไร แต่เขาบอกว่าเออถ้ามีมะเขืออยู่ตามตีนข้าวตามทางเดินนั่นแหละแสดงว่าคนแวะ กินข้าวกันทำสร้างอะไรต่ออะไรกันเท่านั้น นี่มะเขือคืนมีน้ำปลูกง่ายมากๆเลยพี่น้อง ไม่ได้ปลูกหรอกผมไม่ได้ปลูก มันขึ้นเองแล้วผมก็ปล่อยไว้นะ แล้วก็ไอ้ลามันลงเอ้ยไอ้ไอ้เพียมันลงผมก็เลย รูดใบ คราวนี้มันก็แตกมาไหมแหละ พร้อมลูกด้วยมีลูกแล้ว เอ้ยหายไปไหนหมดวะเฮ้ย ว่าจะโชว์ซะหน่อยพี่น้องผมเก็บไปกินแค่ อ๋อลูกเดียวสองลูกอ๋อเก็บไปแล้ว นี่ มีน้ำ มีน้ำที่จุกด้วยนะ เขาอยู่รวมกับป้าได้ แล้วก็มี ไพลพวกก็หมกไพลไว้ในนี้ แล้วก็มัน มันมือเสื้อ มีไพลมีมันมือเสื้ออยู่ในนี้ ก็ได้จะขยายพันธุ์ข้ามาไว้ในป่าบ้างขมิ้น ขมิ้นในนี้ก็ เคยปลูกไว้นะ เดี๋ยวฤดูฝนมันก็จะงอกขึ้นมาพืชทั่วนะ ตอนนี้ฤดูแล้งมันก็ แอบอยู่จำสิ้น แล้วก็พริกไทยพี่น้อง พริกไทยเนี่ย ผมลองปลูกนะ มันก็ออกลูกได้ง่าย เพียงแค่รดน้ำนะที่ผม นั่นดูอยู่นะ รดน้ำอย่างเดียว ก็มีลูก ให้ไปผัดเผ็ดแหละ ก็เป็นสิ่งที่เข้ากับต้นไม้ได้เลยเพราะว่าเปลือกไม้เนี่ย มีน้ำ มีความชื้น ให้ พริกไทยได้พวกผู้พวกพริกไทยอ่ะพี่น้อง พืชเลื้อยอ่ะ ฮะ น่าปลูกมากพี่น้องราคาดีด้วยพริกไทย ก็เป็นแนวคิดพี่น้องผมก็ยังไม่ได้ทำจริงจังยังเป็นอลังการ ทำแค่ทดลองต้นสองต้นแค่นั้นเอง ก็มาเป็นแนวคิดให้พี่น้อง แต่ว่าสิ่งหลักเลยคือ ต้นไม้นะ มีต้นสาทรพี่น้อง สาทรก็ ติดฝักมาแล้วปีนี้ปีนะปีที่แล้วก็ติดปีนี้ก็ติด ปีนี้จะได้เก็บฝักแล้วแน่นอนแล้วเป็นที่แน่นอนแล้วว่าปีนี้จะได้เก็บฝัก เพราะว่าสมบูรณ์ แต่ปีที่แล้วฝักไม่สมบูรณ์พี่น้อง ฝักลีบ มันออกครั้งแรกไงแล้วก็ออกน้อย ถ้าทอนเป็นไม้เนื้อแข็งไม้พรีเมียมพอๆก็เหมือนกับผีเข้าควายชิงชันเลยเท่ากันเลย ผมให้เท่ากันเลยกับผีเข้าควายชิงชันกับสาทอน ตอนนี้เครื่องจักรกำลังทำงานพี่น้อง ปลูกอ้อยพี่น้องรถปลูกอ้อย ผมอยู่ในวงการอ้อยเคยอยู่ในวงการอ้อยคืออัดใบอ้อย อัดใบอ้อยผม รถอัดใบอ้อยท่องเยอรมันก้อนเหลี่ยมก้อนใหญ่ ก็ คลองทึ่งคนทึ่งตะลึงทั้งซอยสโลแกน ชื่อช่องเสื้อเพิกพี่น้อง แต่ผมไม่ได้อัพแล้วผมแขวนน่วมแหละแขวนเครื่องมือแหละพี่น้องไม่ได้เป็นช่างอะไรไม่ได้ยุ่งแหละ แขวนทิ้งทุกอย่าง มาทำเกษตร ลองไปดูช่อง YouTube ได้ข้องทึ่งคนทึ่งตะลึงของซอยชื่อช่องเสื้อเพิร์กพี่น้องรถอัดใบอ้อยก็เลี่ยมขาด ช่องเยอรมัน ไปนู้นอีก นี่ตาทอน ตาทอนก็ หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักผมก็เพิ่งจะมารู้จัก ที่มัน ห้าปีนี่แหละที่ได้ปลูกเนี่ย นี่ใบก็จะ คล้ายๆประดูคล้ายๆอะไรไป คล้ายๆพยุงมันตระกูลเดียวกันละมั้ง แต่ใบแตกใบอ่อนมาจากที่ช่วยพี่น้อง นี่ใบอ่อนซะถอน หลายๆต้นไม้ที่ว่าแตกใบอ่อนมาแล้วที่ช่วยนะ ดอกไม่ค่อยโดดเด่นแต่เวลาแตกใบอ่อนนี้พี่แกโอ้โหสุดๆเลย เฟี้ยวสุดๆเลย ปลูกป่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับพี่น้อง